ครับนี่ก็คือข้างบนก็กันก็จบอันนี้เค้กสำหรับด้านบน
สวัสดีครับ ลุงต่อพาทีมมาทำมาเที่ยว
เจอข้างล่าง
ฟื้นหรือยังนี่
ครัวลุง ครัวลุงเด่น
ฟื้นหรือยังนี่
<laughs> ฟื้นแล้วครับ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
<laughs> หลับไม่ไม่ใหญ่น้อยจะทำ
ถาดนี่ก็คือ
สมาอะไรนะ
สปากาลาโต้อะไรสักอย่างกันแหละ
เฮ้ยมัน
กาแฟกาลาโต้
ถาดนี้เลยดิถาดนี้เลย
แล้วก็เขา
เด็กๆ อิ่มแล้วอย่าหลุดเล่นเลยเพราะว่าจะต้องใช้โต๊ะทำเค้ก
เตรียม
กินเร็วๆเข้าพี่การบอกว่ามาปัดแมงวันนี่ ปัดแมงวัน
อันนี้อะไรครับ
ปัดแมงวันไว้
ซอสค่ะ ซอสที่จะทำเค้กนะคะในนี้จะมีมา
นั่งดี
อ๋อ
ยองเนส มีเกลือ
อ่า
มีพริกไทย มีมะนาว แล้วก็ผักชีลาวนะคะ คนให้เข้ากัน
เออ
ตอนนี้กำลังเตรียมถาดนะคะ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรครับ
ซอสค่ะ
ซอส
ซอสมะนาวนะคะ
ซอสมะนาว
เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง
ครับ
เขาต้องใช้โต๊ะตรงนี้ทำอาหาร
นี่มิสเตอร์ฮอตซีก่อนหนึ่ง
มะนาวหลบไปมันจะโดน
หนึ่งข้าวเหนียวครับ
ที่ภาคใครเนี่ย
วันนี้เป็นเมนูใหญ่ครับ ขอบคุณครัวลุงเด่นมากครับ
ตรงไหนเนาะของไม่ใช่หน่อย
อันสีเหลืองอันนี้สีแดงเออนี่สีแดงแล้ว
ไปเลยติดแก้วไว้สองเสือ
อ่า
ชื่นหรือยัง
สดชื่นแล้วครับ
ชื่นหรือยัง อยู่โคอยู่ครัวมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ
อยู่อยู่ ครับครัวสะใจครับ
ครัวเที่ยวสะใจ
การหลบไปเลยเดี๋ยวพ่อทำเอง
อย่าลืมกด subscribe ช่องครัวลุงเด่นกับลุงต่อนะครับ นี่ <laughs> ขาดไม่ได้เลย เด็กๆเขากินสปาเกตตี้นะฮะ
เดี๋ยวถ้าถ้าแกถ่ายเรามันก็ไม่ต้องเราไม่ต้องเสียงกวนอะไรแกนะเพราะ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะพากมันก็สาม
เอาลงไปลงไปเด็กไปเล่นตรงนู้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปปนกัน ก็นี่เขากำลังเตรียม ที่จะทำเค้กนะครับ แล้วก็ อ่า อะไร แล้วก็กาแฟ Irish Coffee นะครับ ฝีมือแม่ใหญ่น้อยครับ
เออเคลียร์เคลียร์ของไปเอา
เราได้กินของดีวัน
เค้กนั่นน่ะ
วันนี้ก่อนที่จะล่ำลากัน
เทใส่ถ้วยเก็บไว้ในกรงไว้กินพรุ่งนี้
เก็บ ความ รู้สึกดีๆ แล้วก็
ตัวแล้วพี่แก้มไปช่วยยก
ที่เราจะได้ มาเยือนที่บ้านมิสเตอร์ฮอสเซีย โอเคครับเนี่ย ผมเพิ่งตื่นนะ เพิ่งจะได้คลิปเขา
อ๋อเก่งจังเลยเก่งจังเลย นั่งช่วยกวาด ใครจะทำเนี่ยทำอะไรสร้างสร้างอะไรเนี่ยสร้างบ้านเหรอ สร้างเครื่องบินมีไหนอ่ะ
ก็
ให้นะลุงดูหน่อย
ก็เตรียมถาดสำหรับทำเค้กนะครับ
ไม่สวย
ไหวไหมลูก
หาอะไรมาใส่
อืม
เออได้ไง เก่งแล้ว
เก่งเก่งเก่งครับ เก่งครับ
ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำเลยนะครับ
ไปเราเลย
ใช้ได้ใช้ได้ นี่คืออุปกรณ์ของเรา
เอาเชิญเลยลูก
ทำไงดีวะทำไมมันเยอะแท้
วาง
เมื่อคืนผมนอนนี่นะฮะ เต็นท์
จะเอาหม้อ
ของมิสเตอร์ฮ็อตเซีย
เดี๋ยวก็
ครัวลุงเด่นต้มหม้อไฟเหรอ
หม้อไฟ
หม้อไฟหัวปลาปลานึ่งเหรอ
ไอ้ปลานึ่ง
ไม่ได้แล้วครับเค้กเนี่ยเราก็ใช้ปากกา
นี่ภาพบรรยากาศที่
เค้กนะครับวาง
ที่เราจะกินกันในวันนี้ฮะเราก็ เต็มที่ฮะเก็บบรรยากาศ ครัวสะใจ ไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนๆยังไงก็เข้ามาดูช่วยกด subscribe Channel ลุงต่อหน่อย
มันจะเป็นมันไม่ได้เป็นชิ้นนะ
ก็จะเก็บ
ไม่ได้เป็นชิ้นอย่างนี้เวลาทำเสร็จ
คลิปเรื่อยๆนะครับ ดีใจมาก
ต้องตัดไปหมด
ที่มาบ้านมิสเตอร์เซียดูแลอย่างดี อย่างน้อยดีใจฮะ
ประมาณนี้เนาะ